สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นกีตาร์แบบ drop C สนุกๆนะครับซึ่งกีตาร์ Jackson ตัวนี้นะครับผมได้ใส่สายเบอร์ สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ได้ตั้งสายเป็น drop C นะครับ Drop C เนี่ยก็คือเราจะตั้งสายต่ำกว่าปกติหนึ่งเสียงนะครับจากสายหนึ่งถึงสายห้านะครับแล้วก็สายหกเนี่ยเราจะตั้งต่ำกว่าปกติสองเสียงครับเดี๋ยวผมจะลองไล่โน้ตนะครับสายหนึ่งเนี่ยจะเป็นโน้ตตัว D ครับ สายสองจะเป็นโน้ตตัว A ครับ สายสามจะเป็นโน้ตตัว F ครับ สายสี่จะเป็นโน้ตตัว C ครับ สายห้าจะเป็นโน้ตตัว G ครับ แล้วก็สายหกเราจะตั้งต่ำกว่าปกติสองเสียงซึ่งจะเป็นโน้ตตัว C ครับ อ่านี่คือการ drop C นะครับผม ซึ่งถ้าเราดีดสายเปล่าสายหกพร้อมกับสายห้าสายสี่ด้วยเนี่ยจะเป็น power chord C ครับ อ่าเสียงมันจะได้โทนโทนนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองเล่น riff ดูแล้วกันนะครับในการ drop C นะครับ อันนี้จะเป็นเพลงอาราชิของผมเองนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ เอ็ม วี ปล่อยไปแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ผมจะลองเล่นเพลงที่มันเป็นคีย์ C แล้วกันในลักษณะของการเล่น power chord แบบ drop C นะครับผมก็คิดถึงเพลงพี่เสก Loso ชื่อเพลงว่า สิบสี่ ครั้งนะครับซึ่งเพลงนี้มันจะเป็นเพลงแบบโอ้โหเกากีตาร์โปร่งเนี่ยใสๆมาเลยป๊อปป๊อปใสๆแต่ทีนี้ผมจะลอง cover เป็น power chord ซึ่งมันจะเป็นคีย์ C นะครับอ่ะมาดูท่อนขึ้นก่อนท่อนขึ้นเนี่ย intro แล้วก็ท่อน verse เนี่ยจะเป็น C D minor E minor แล้วก็กลับมา D minor นะครับจะวนแบบนี้นะฮะซึ่งถ้าเราดูตามตัวเบสปกตินะอ่ามันจะต้องทดมาอย่างนี้มันจะต้องสูงขึ้นหนึ่งเสียงนะครับ อ่าเนี่ยคือจับตัวเบสปกติหรือว่าถ้าเราจับคู่ห้าปกติ อ่ะทีนี้ลักษณะการ drop C นะแล้วก็เล่นเสียงต่ำไปเลย อันนี้ผม cover อีกทีนะคือผมนำแบบทางคอร์ดมาใช้นะครับกับเพลง สิบสี่ ครั้งเนี่ยถ้าเราเล่นเป็นเหมือนตีคอร์ดใสๆก็ ถ้าเราจะ cover ก็จะเป็น สิบสี่ อีกครั้งในลักษณะแบบชาวร็อกหน่อยนะครับ Drop C นะฮะทีนี้มาดูแบบท่อนฮุกบ้างนะครับท่อนฮุกเนี่ยทางคอร์ดจะเป็น C เป็น G เป็น D minor แล้วก็ F G นะครับจากปกติก็จะเป็น แล้วก็ G แล้วก็ D minor F G ประมาณนี้นะงงๆอยู่เพราะว่าเราต้องทดไปหนึ่งเสียงไงอ่า C G อ่าแล้วก็ D minor F G โอเคมาในลักษณะการ drop C แล้วกันนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นโซโล่เราก็ต้องทดมาหนึ่งเสียงนะก็เป็น อ่าประมาณนี้ผมผมอาจจะจำได้ไม่หมดนะครับไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับแล้วก็จากเดิมมันอยู่แถวๆเนี่ยช่องห้าใช่ไหมอ่าแต่ทีนี้เราก็ทดมาหนึ่งเสียง นะครับอ่าอันนี้ก็ทำสนุกสนุกแล้วกันกีตาร์ตัวนี้ก็ drop C ไว้นะครับอ่ายังไม่รู้จะ cover เพลงอะไรเลยนะครับ cover ไปก็โดนลิขสิทธิ์ด้วยนะครับก็เลยมาทำคลิปแบบนี้แล้วกันเออปลอดภัยจากลิขสิทธิ์ดีนะฮะ โอเค drop C ประมาณนี้นะครับยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ